ช่วงร้อยแปดเมนู มาถึงช่วงร้อยแปดเมนูลดน้ำหนักแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะวุ้นก็ยังอยู่กับเชฟฟางนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวุ้นเส้นสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ทำเมนูอะไรคะอืม
เป็นเมนูที่ฟางได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมนูพระราชทานก็คือไข่พระอาทิตย์
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำไข่ทรงเครื่องในสไตล์ร้อยแปด Living ของเราค่ะ
อืมไข่พระอาทิตย์เราก็เคยได้ยินว่าต้องใส่ข้าวด้วยใช่ไหมแต่วันนี้
ใส่ข้าวลงไปในไข่ใช่แต่ว่าเราจะใส่อย่างอื่นลงไปด้วยค่ะ เพื่อสุขภาพแล้วก็
อืม
ให้เข้ากับสิ่งต่างๆที่เราทำในรายการของเราด้วย เมนูวันนี้นะคะจะมีชื่อว่าไข่เจียวทรงเครื่องสูตรไร้น้ำมันค่ะ กระทะวันนี้ที่เราใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันเลย
ใช่ เพราะว่า King Diamond Series นี่เราไม่เคยใช้น้ำมันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ รุ่นนี้เลยเรื่องก็เห็นดีไซน์แบบจะเป็นแบบเพชรๆตามชื่อรุ่นเลยนะคะ ดีไซน์สวยมากๆเลย เริ่มทำกันเลยดีกว่า
เริ่มทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเปิดเตารอ
เราใช้ไข่ไก่นะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดสี่ฟองด้วยกัน อันนี้ทานกันเยอะหน่อย
อืม แล้วกระทะของเราวันนี้ก็ใช้กระทะที่เคลือบหินอ่อนเงินหินอ่อนทองถึงแปดชั้นเลยนะคะนี่เลยเราก็เลยไม่ใช้น้ำมัน
ค่ะ
เพราะว่ามีเทคโนโลยี King Nano นะคะ ก็จะทำให้แข็งแรงทนทาน ที่สำคัญคือลื่นขึ้นกว่าเดิมถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง เพราะอย่างนี้เราเลยไม่ต้องใช้น้ำมันสำหรับไข่เจียวอันนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ โดยปกติส่วนใหญ่เวลาที่เราทำไข่เจียวนะคะคุณวุ้นถ้าเป็นกระทะแบบธรรมดาเหมือนที่เราใช้ตามบ้านทั่วๆไปเอ่อก็ต้องใช้น้ำมัน
อืม อืม เยอะด้วย
เยอะๆด้วยแล้วก็ไม่ดีกับสุขภาพแต่ว่าถ้าไม่ใช้น้ำมันลองนึกถึงถ้าเราใช้กระทะเทฟลอน
ใช่ ค่ะ
กระทะเทฟลอนก็มีโอกาสนะคะที่ใช้ใช้ไปแล้วเนี่ยเทฟลอนมันก็จะหลุดรอดออกมาแล้วก็จะเป็นสารตกค้าง
ใช่ใช่
ในร่างกาย
นี่ไม่ดี
แล้วถ้าใช้กระทะสแตนเลสคุณวุ้นเส้น
ค่ะ
หนักก็หนักเนาะ
นี่เบามากค่ะน้ำหนักก็เบา
แพงก็แพง
เป็นเหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ
ใช่ค่ะหยิบใช้ง่ายสะดวกล้างสะดวกด้วย
ใช้ได้กับเตาทุกประเภทด้วยนะคะ
ค่ะอ่ะเราตีไข่แบบนี้นะคะแล้วคุณผู้ชมก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ
แล้วก็ใส่อะไรคะ ใส่ข้าวลงไป
ใส่ประมาณสักหนึ่งถ้วย
อืม
อ่าเพราะว่าเครื่องเราเยอะค่ะวันนี้เป็นไข่เจียวทรงเครื่องสี่ฟองค่ะอ่านี้เป็นเห็ดชิเมจินะคะ
ไข่สามฟองเหรอหรือสี่ อืมใส่อะไรอีก
แล้วก็เป็นชะอมค่ะ
อุ้ย ใส่ชะอมด้วย
ใส่ชะอมด้วย
น่าทานมาก
คุณผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องหั่นให้เล็กมากค่ะเพราะเราต้องการให้มันเป็นแพ
อืม
ลงไปในกระทะนะคะ
อืม
อ่าแล้วเราก็จะเติมพริกขี้หนูค่ะ
เติมเข้าไปเลย พริก ก็มีความเผ็ดเข้าไปด้วย
แหมรสชาติแบบคนไทยนะคะต้องแซ่บนิดนึง
อืม ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ปรุงน้ำปลาสักเล็กน้อยอ่ากระทะร้อนแล้วใช่ไหมคะใส่พริกไทยเพิ่มหน่อยนึงใส่
อืม แค่นี้เอง กระทะร้อนแล้ว พริกไทยแล้วก็พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้าที่เป็นหั่น
สีสวยมากเลยอะเชฟนี่
เป็นเส้นๆแบบนี้ เราผสมเสร็จแล้วนะคะคุณเส้นแล้วก็ใส่ลงไปเลย
ค่ะ โอ้ยร้อนเร็วมาก นี่เราจะบอกว่าใช้ไฟอ่อนนะ เราไม่ได้ใช้ไฟแรงมาก แต่ว่าความร้อนนี่กระจายได้เร็วแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมแป๊บเดียวแบบได้ยินเสียงไข่จะสุกแล้วเนี่ย
นี่
แล้วคุณก็จะใช้นี้นะคะ ตะหลิวซิลิโคนที่มาพร้อมกับ
ค่ะ
Diamond Series รุ่นนี้นะคะ ก็จะทนความร้อนแล้วก็ไม่ขูดกระทะแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ากระทะจะเป็นรอยเลยนะคะ
แล้วก็สารหลุดลอกจากกระทะจะไม่มีด้ว่ยอ่านี่แล้วก็ปรับเปิดไฟแรงเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
ใช ได้ค่ะ
อ่านี้นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่ไง
นี่
ลื่นนะคะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแบบว่าไข่เจียวปกติก็จะไม่ลื่นขนาดนี้นะ นี่ไม่ใช้น้ำมันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เมนูนี้จริงๆสักห้านาทีหกนาทีถ้าคุณผู้ชมเตรียมเครื่องเสร็จแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเป็นเมนูที่ทำเร็วแล้วก็หน้าตาดีมากจริง
ไม่มีน้ำมันไม่ได้ใส่น้ำมันแต่ว่ากระทะก็ลื่นแบบนี้เลย
ๆใช่ ค่ะ
โอเค พอเริ่มแห้งแล้วนะคะ
เริ่มสุก
ให้คุณผู้ชมกลับด้าน
ดูสิ
นี่
เสร็จแล้วนะ
แล้วเวลาคุณผู้ชมใส่จานเนี่ยก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรค่ะ เทลงใส่จานเลยแบบนี้ที่คุณวุ้นเส้นทำนะคะ นี่ <laughs> สวยงาม
สวยน่ากินมาก พอเสร็จแล้วบางคนอยากจะทำเมนูอื่นเราก็ต้องทำความสะอาดต่อใช่ไหม
ค่ะ
เราไม่ต้องเสียเวลาล้างเลยนะคะ แค่ใช้ทิชชู่เช็ดแบบนี้นะคะ ก็สะอาดปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเคลือบไทเทเนียม coating ป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียด้วย
ค่ะ คุณผู้ชมก็ทำอาหารสนุกแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
ผักชีโรยหน้าลงไปเลยแบบนี้เติมด้วยพริกไทยเล็กน้อย
ดีจัง
นี่เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะ
อืม
ไข่เจียวทรงเครื่องสูตรไร้น้ำมันค่ะ
ดีมากเลยนะคะ อยากชิมแล้ว แต่ก่อนที่จะไปชิมกันนะคะ ได้ข่าวว่าพี่วูดดี้เนี่ยเขามีเซอร์ไพรส์มาฝากจะเป็นอะไร เดี๋ยวตามไปเจอพี่วูดดี้กันเลยค่ะ ถึงเวลาชิมกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ได้แบบว่ารสชาติหลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไข่นะคะ แล้วก็มีข้าวเข้าไปอีก ชะอมพริกนะคะ แล้วก็เห็ดด้วย
ค่ะ
อร่อยมากเลย แล้วก็ทำง่ายมาก ที่สำคัญไม่อมน้ำมัน เพราะเราไม่ใช้น้ำมันเลย
ค่ะ
เราจะบอกว่าตอนนี้นะคะ ประชาชนส่วนใหญ่นะคะ ก็ไปไว้อาลัยสำหรับในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรากันที่สนามหลวงเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็จะมีจิตอาสาที่ไปทำอาหารอืม
ทำอาหารนะคะแล้วก็ไปทำความดีให้กับประชาชนที่ไปสักการะพระบรมศพด้วย
ใช่ค่ะ แต่ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ สำหรับเรื่องการแต่งกายนะคะ
ค่ะ
ก็แต่งกายให้สุภาพแล้วก็ดูในเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะ
ก็ใครหยิบขยะไปทิ้งอะไรก็หยิบกันออกไปแล้วก็ไปทิ้งด้วยใช่
ใช่ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณนะคะ ถ้ามีอะไรอยากจะแนะนำนะคะ มีเมนูเด็ดๆอะไรส่งมาได้ที่นี่เลยค่ะ ร้อยแปด living at gmail dot com ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ